โอ้โห นี่ครับ ร้านก๋วยเตี๋ยว <coughs> นะ เจ้าไม่ดังหรอกนะ แต่ว่าเป็นเจ้าที่รักสถาบันครับ เขาประกาศบอกว่าวันที่ 13 ตุลาคมนี้นะครับ ไปกินก๋วยเตี๋ยวฟรีได้เลยนะ เพราะเป็นวันที่รำลึกนะครับในหลวงรัชกาลที่ 9 นะเขาก็ติดป้ายประกาศอยู่ตรงกลางร้านเลยว่านะคิดถึงพ่อหลวงจังเลยนะครับ โอ้โห งานนี้นะทำเอาโซเชียลนี่แห่แชร์กันนะใครอยู่สุพรรณนะครับนะใกล้ๆก็รีบๆนะไปเขาเรียกว่าไปอุดหนุนนะไปอุดหนุนกันได้นะครับ นะ ไปอุดหนุนก็ไป นอกจากจะไปกินฟรีกินอะไรแล้วก็ช่วยอุดหนุนเขาหน่อยนะร้านคนรักสถาบันโอ้แบบนี้ร้านแบบนี้หายากครับ นะ ร้านที่แบบ ประกาศตัวรักสถาบันอะไรอย่างเงี้ยนะร้านรักในหลวงอย่างเงี้ยนะปกติจะมีแต่ร้านไอ้บะหมี่ อะไรนะไอ้บะหมี่แถวบางนาที่ว่า ชังเจ้าอ่ะนะ ตอนนี้ไม่รู้มันเจ๊งไป <laughs> นะได้ดูข่าวไหมจำได้ไหมมันที่มันขึ้นป้ายอะไรสักอย่างเนี่ย นะขึ้นป้ายบอก ต้องแก้112อ่ะ นะไอ้นั่นไอ้ร้านนั่นน่ะเป็นไงแล้วก็ไม่รู้ แล้วก็อีกร้านหนึ่งไอ้ร้านหอยจ้ออ่ะหอยจ้อชลบุรีบางแสนน่ะ นะครับก็เจ๊งไปแล้วล่าสุด <laughs> นะบอกจะเปลี่ยนปรุงปรับปรุงเปลี่ยนชื่อแบรนด์เปลี่ยนชื่อร้านนั่นแหละก็คือเจ๊งนั่นแหละเอาว่าง่ายๆ นะ ก็สมน้ำหน้ากันไปนะครับไอ้ร้านที่นะไม่รักสถาบันไอ้ร้านที่นะ พวกนี้ แล้วก็ยังมีอีกร้านหลายร้านครับนะก็ยังมีไอ้ร้านไอ้บะหมี่อะไร ฮ่องกงบะหมี่ฮ่องกงอะไรนะ ที่แถว โชคชัย4อะไรนั่นนะครับอันนี้ก็นะไม่รู้เจ๊งไปยัง <laughs> แล้วก็มีไอ้โรงแรมดังอยู่เชียงใหม่ป่ะ นั่นนะนะครับโอ้ยไอ้ตัวนี้ตัวแซะสถาบันเลยนะ ก็ไม่รู้มันจะเจ๊งไปหรือยังนะครับ นะก็เป็นโรงแรมเล็กๆนะ นะก็ไอ้โรงแรมพวกนี้ก็ร้านพวกนี้ก็อย่าไปสนับสนุนมันนะครับไอ้ร้าน ชังชาติไอ้พวกเนี้ยนะไอ้ร้านชังชาติไอ้ร้านชังสถาบันไอ้ร้านชังเจ้าพวกเนี้ย นะ ส่วนร้านคนรักสถาบันนี้เราต้องสนับสนุนกันเยอะๆนะครับ นะก็มีร้านไก่ทอดอีกร้านหนึ่งอ่ะแถว แอดมินจำไม่ได้แถวพระราม2อ่ะนะ ร้านนั้นก็เป็นร้านรักสถาบันเหมือนกัน ก็เดี๋ยวก็คงจะมีอีกหลายร้านครับให้ประกาศขึ้นป้ายให้ไปทานฟรีทานอะไรกัน นะฮะโอ้แบบนี้ก็น่าชื่นใจนะครับคนรักบ้านรักชาติรักบ้านรักเมืองรักในหลวง นะ ได้ดิบได้ดีกันแอดมินก็ต้องมาช่วยโปรโมทหน่อย นะ นะครับใครอยู่สุพรรณก็นะครับไปอุดหนุนกันได้นะ <coughs> สุพรรณนี่ดินแดนของคนที่ว่ารักสถาบันอย่างแน่นอน นะเอาเลือกตั้งนี้สุพรรณก็ ไอ้พวกส้มนี่ไม่ชนะใช่ไหม นะ แต่จังหวัดอื่นนี่ ระยองนี่ชนะหมดทั้งจังหวัดเลยใช่ไหม <laughs> นะครับ นะด้อมส้มเหมาจังหวัดเลย นะกรุงเทพนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยโอ้โหเลือกมาได้ยังไงทั้งกรุงเทพ นะครับโอ้นะ ไอ้ด้อมส้มชังเจ้าชังชาติเนี่ยนะฮะ <coughs> นะเรื่องราวดีๆอย่างนี้ก็ต้องเอามาแบ่งปันกันครับนะอย่าลืมไปสนับสนุนกันอย่าลืมไปอุดหนุนกันร้านนี้นะฮะร้าน ตรงไหนก็ไม่ทราบนะพิกัด <laughs> นะ ใครอยู่สุพรรณก็แวะเวียนกันไปนะครับ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ